สวัสดีครับ ชมข่าวในพระราชสำนักวันเสาร์ที่ 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคล เสด็จไปในการประทานเข็มที่ระลึกและรางวัลประจำปีการศึกษา 2564 แก่คณะครูนักเรียน โรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรี เครือข่ายสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ 6 และสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี วันนี้พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคล องค์ประธานกรรมการมูลนิธิ สถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ 6 และสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี เสด็จไปยังชินวรประธานวิทยาสิทธิ์โรงเรียนเบญจมราชูทิศ จังหวัดจันทบุรีโดยมีนายเสนอนวลกระโทก ผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมราชูทิศ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารครูและนักเรียนเฝ้ารับเสด็จ ในการนี้ทรงเปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายสักการะพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และทรงจุดธูปเทียนถวายสักการะพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระรูปสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี จากนั้นประทานเข็มที่ระลึกและรางวัลประจำปีการศึกษา 2564 แก่คณะครูนักเรียนโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรี อาทิประทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริหาร ครู และเจ้าหน้าที่ที่เกษียณอายุราชการจำนวน 4 ราย ประทานเข็มที่ระลึกแก่ครูปฏิบัติหน้าที่ครบตามเกณฑ์ 10 ปีจำนวน 6 ราย ประทานทุนการศึกษากองทุนเพชรรัตน์สุวัฒนา แก่นักเรียนจำนวน 3 ราย และประทานรางวัลพระเกี้ยวเพชร เกียรติภูมิความสำเร็จค่ายิ่งใหญ่แก่นักเรียนจำนวน 2 ราย โรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรี ตั้งอยู่อำเภอเมืองจันทบุรี เป็นโรงเรียนระดับมัธยมศึกษา จัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ คือจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตได้ มุ่งสร้างนักเรียนให้เป็นคนดี มีความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย มีคุณธรรม กตัญญูรู้คุณ ชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พระราชทานวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ซิโนฟาร์ม แก่หน่วยแพทย์พอสว ประจำจังหวัดต่างๆ เพื่อเร่งฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบาง สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงเห็นความสำคัญของการเร่งฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันโรคโควิด -19 ให้แก่ประชาชน ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในการป้องกันและลดการแพร่ระบาดของโรคให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะการช่วยเหลือประชาชนกลุ่มเปราะบางในทุกภูมิภาคให้สามารถเข้าถึงวัคซีนโดยเร็ว จึงได้พระราชทานวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ซิโนฟาร์มแก่หน่วยแพทย์พอสว 63 จังหวัด เพื่อนำไปบริการฉีดให้แก่ประชาชนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ วันนี้หน่วยแพทย์พอสวประจำจังหวัดอุดรธานีนำโดยนายแพทย์วัชรินทร์อินกลองนายแพทย์ชำนาญการพิเศษโรงพยาบาลบ้านผือและคณะลงพื้นที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีไปให้บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทานแก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางโดยให้บริการแก่ผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงภิกษุสงฆ์ในตำบลข้าวสารจำนวน5รายและในตำบลโนนทองจำนวน19รายรวมผู้รับบริการจำนวน24ราย วันนี้ที่ตำบลชุมพวงอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมาพอสวประจำจังหวัดนครราชสีมาโดยความร่วมมือจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมานายไพรัตน์วิทยาอนุมาตนายอำเภอชุมพวงโรงพยาบาลชุมพวงสำนักงานสาธารณสุขชุมพวงจิตอาสาพระราชทานและอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.ร่วมออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวในการให้บริการฉีดวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์มป้องกันโรคโควิด -19 แก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางณโรงพยาบาลชุมพวงจำนวน 962 รายและไปให้บริการถึงยังที่อยู่อาศัยแก่ผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุและผู้ที่ไม่สามารถเดินทางไปรับบริการที่หน่วยบริการฉีดวัคซีนได้จำนวน 38 รายรวมผู้รับบริการ 1,000 รายประชาชนต่างซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีหาที่สุดมิได้ บุคลากรทางการแพทย์นำรถตรวจหาเชื้อชีวนิรภัยพระราชทานไปให้บริการประชาชนกลุ่มเสี่ยงติดเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ บุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่สำนักงานควบคุมโรคติดต่อที่ 1 เชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่นำรถตรวจหาเชื้อชีวนิรภัยพระราชทานไปให้บริการณโรงจอดรถตลาดเมืองใหม่อำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อตรวจหาผู้ติดเชื้อโควิด -19 แก่พ่อค้าแม่ค้าคนงานเข็นผักและประชาชนทั่วไปเนื่องจากพบคลัสเตอร์ตลาดเมืองใหม่กว่า 600 คน โดยบริการรอบแรกระหว่างวันที่ 14-16 ตุลาคม 2564 และรอบ 2 เพื่อตรวจซ้ำระหว่าง 20-22 ตุลาคม 2564 สำหรับรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในการจัดสร้างและผู้มีจิตศรัทธาได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายโดยได้พระราชทานให้แก่กระทรวงสาธารณสุขรวมจำนวน 36 คันเพื่อใช้เป็นห้องปฏิบัติการเคลื่อนที่ในการเก็บตัวอย่างโรคโควิด -19 แก่ประชาชนในพื้นที่ต่างๆได้อย่างรวดเร็วเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในระบบการเฝ้าระวังและค้นหาผู้ติดเชื้อโรคโควิด -19 ในเชิงรุกนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อประกอบอาหารพระราชทานแจกจ่ายให้แก่ประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความยากลำบากในการใช้ชีวิตของประชาชนในพื้นที่จังหวัดต่างๆที่ประสบอุทกภัยจากอิทธิพลของพายุเตี้ยนหมู่จึงโปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยไปจัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อประกอบอาหารพระราชทานแจกจ่ายแก่ผู้ประสบอุทกภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ที่อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อประกอบอาหารพระราชทานแจกจ่ายให้แก่ประชาชนที่ประสบอุทกภัยต่อเนื่องเป็นวันที่2โดยวันนี้จัดตั้งโรงครัวพระราชทาน2แห่งคือที่โรงเรียนเทศบาลตำบลทับยา ประกอบอาหารพระราชทานแจกจ่ายให้แก่ประชาชนจำนวน 9,500 กล่องและที่องค์การบริหารส่วนตำบลชีน้ำร้ายประกอบอาหารพระราชทานแจกจ่ายให้แก่ประชาชนจำนวน 3,500 กล่องประชาชนต่างซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น อันหนึ่งในวันเดียวกันนี้ยังโปรดให้เชิญถุงยังชีพพระราชทานไปถวายแด่ภิกษุสงฆ์วัดบ้านกอกตำบลบ้านแก้งอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีกับเชิญเงินพระราชทานไปถวายแด่เจ้าอาวาสวัดบ้านกอกสำหรับซ่อมแซมกุฏิที่พังเสียหายจากเหตุอุทกภัย โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยป่าเลาอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นอีกหนึ่งโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชปณิธานในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชดำริของสมเด็จพระบรมชนกนาถเพื่อให้ราษฎรทุกหมู่เหล่ามีความเป็นอยู่ที่ดีมีความสุขอย่างยั่งยืนติดตามได้จากสารคดีเฉลิมพระเกียรติครับ
ในการแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการประกอบอาชีพเกษตรกรรมและเพื่ออุปโภคบริโภคในท้องถิ่นทุรกันดารและแห้งแล้งนั้น พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชดำริการพัฒนาแหล่งน้ำผิวดินซึ่งจะสามารถเก็บรักษาน้ำที่มีตามธรรมชาติในฤดูฝนไว้ให้เพียงพอใช้ตลอดปี โดยอ่างเก็บน้ำเป็นแหล่งน้ำผิวดินประเภทหนึ่ง ที่พระราชทานพระราชดำริให้หน่วยงานต่างๆไปพิจารณาดำเนินการในภูมิภาคต่างๆซึ่งเมื่อการพัฒนาแล้วเสร็จก็เกิดประโยชน์และผลดีแก่ราษฎรในท้องถิ่นที่เคยขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและน้ำใช้ในการเกษตร อีกทั้งช่วยบรรเทาน้ำท่วมในฤดูฝนได้อีกด้วย ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชปณิธานในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชดำริของสมเด็จพระบรมชนกนาถเพื่อให้ราษฎรทุกหมู่เหล่ามีความอยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืนสืบไป อ่างเก็บน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พัฒนามีเป็นจำนวนมากกระจายอยู่ตามจังหวัดต่างๆทั่วทุกภาค อาทิโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยป่าเลาอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นอีกหนึ่งโครงการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานพระราชดำริให้พิจารณาเก็บกักน้ำตอนบนของลำน้ำสาขาแม่น้ำป่าสักเพื่อใช้ด้านการเกษตรและป้องกันการเกิดอุทกภัย กรมชลประทานได้สนองพระราชดำริดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี 2551 มีลักษณะเป็นทำนบดินกว้าง 8 เมตร ยาว 451 เมตร สูง 28 เมตร ความจุอ่างอยู่ที่ระดับเก็บกัก 8.4 ล้านลูกบาศก์เมตร สามารถใช้เป็นแหล่งกักเก็บน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภคและทำเกษตรกรรมและการบรรเทาอุทกภัยให้แก่ราษฎรที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เขตเทศบาลนครเพชรบูรณ์และพื้นที่ใกล้เคียง
สำหรับอ่างเก็บน้ำห้วยปลาเลาอันเนื่องมาจากพระราชดำรินี้นะครับ ปัจจุบันนะครับได้ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับในการบรรเทาอุทกภัยเป็นหลักใหญ่เลยที่สร้างอ่างเก็บน้ำตรงนี้นะครับ เนื่องจากสมัยก่อนไม่มีอ่างเก็บน้ำเนี่ยเราจะไม่สามารถกักน้ำไว้ได้น้ำจะไหลเข้าท่วมเทศบาลนคร เพชรบูรณ์นะครับทำให้ประชาชนเดือดร้อนปัจจุบันเนี้ยเราสามารถเก็บกักน้ำไว้ในอ่าง ห้วยปลาเลาอันเนื่องมาจากพระราชดำรินี้นะครับทำให้ไม่มีน้ำเข้าไป ท่วมเกิดอุทกภัยในเขตเทศบาลนคร เพชรบูรณ์นะครับอันนี้เป็นประการแรกนะครับสำหรับประโยชน์ประการต่อมาก็คือเราสามารถนำน้ำที่ป้องกันอุทกภัยเนี่ย เอาไปช่วยในการทำการเกษตรได้ในการอุปโภคบริโภคทำประปาให้กับเทศบาลนครเพชรบูรณ์นะครับอีกส่วนหนึ่งที่เรา ได้ประโยชน์จากอ่างเก็บน้ำนี้นะครับก็คือการ เพาะพันธุ์แหล่ง ปลานะครับเพื่อเป็นอาหารแก่ราษฎร ในบริเวณใกล้เคียงของตำบลป่าเลาแห่งนี้นะครับ สุดท้ายก็คือเศรษฐกิจที่เราได้ใช้น้ำในการทำการเกษตรทำให้ผลผลิตของพี่น้องเกษตรกรเนี่ย ดีขึ้นอันนี้คือประโยชน์โดยรวมของอ่างเก็บน้ำห้วยป่าเลาอันนี้ครับ
โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยป่าเลายังเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดให้ราษฎรได้บริโภคและมีรายได้จากการประมงเพิ่มเติมเป็นรายได้เสริมของครอบครัวเพื่อช่วยยกฐานะความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตของราษฎรที่อยู่ในพื้นที่โครงการและบริเวณใกล้เคียงให้สูงขึ้น นอกจากนี้เป็นการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในช่วงหน้าแล้งลดความเสี่ยงของการขาดแคลนน้ำทำการเกษตรทำให้การเพาะปลูกพืชผลของเกษตรกรได้ผลผลิตดีขึ้น เช่น นายชอบปิ่นเมือง เกษตรกรบ้านป่าเลา ตำบลป่าเลา อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ที่มีชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น หลังจากได้ใช้ประโยชน์จากโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยป่าเลา ซึ่งเดิมช่วงหน้าแล้งไม่สามารถปลูกข้าวโพดได้ ปัจจุบันสามารถปลูกข้าวโพดและหมุนเวียนปลูกพืชต่างๆได้ตลอดทั้งปี
ความเป็นอยู่ก่อนนี้ลำบากมากครับ เพราะปลูกข้าวปลูกอะไรก็แห้งแล้ง ไม่ได้ประโยชน์ ผลผลิตก็ไม่ดีครับ หลังจากมีอ่างเก็บน้ำ ประโยชน์ของเขาก็ดีมากครับเพราะว่ามี ทำการเกษตรอะไรมันก็สะดวกสบายครับ น้ำก็มีใช้อยู่ตลอด ปลูกข้าวโพดก็ได้ดี ทำข้าวก็ได้ดี
ทั้งนี้ราษฎรมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการการใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำนี้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์เป็นอย่างมาก คือช่วยให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น ช่วยลดปัญหาการว่างงาน ทำให้มีอาชีพที่มั่นคง สามารถพึ่งพาตัวเองและเลี้ยงดูครอบครัวได้อย่างพอเพียง
การที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับได้พระราช ทานพระราชดำริให้ก่อสร้าง อ่างเก็บน้ำห้วยป่าเลาแห่งนี้นะครับ ผมเองในฐานะที่เป็นบุคลากรของกรมชลประทานก็รู้สึกซาบซึ้งนะครับใน พระคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับที่พระองค์ท่านได้ มีพระเมตตานะครับให้ บรรเทาทุกข์ของพี่น้อง ประชาชนที่อยู่ในเขตเทศบาลนคร เพชรบูรณ์แห่งนี้นะครับในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับที่พระราชทาน พระราชดำริให้ดูแลต่อยอด โครงการของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับทำให้ อ่างเก็บน้ำ ห้วยปลาเลาแห่งนี้นะครับ ได้ดำเนินการต่อเนื่องนะครับทำให้ประโยชน์ไม่สิ้นสุดสามารถดูแลและให้ประโยชน์กับพี่น้องประชาชนได้อย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้ผมรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของทั้งสองพระองค์เป็นอย่างยิ่งครับ
โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยป่าเลาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ นอกจากเป็นแหล่งเก็บกักน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภคทำการเกษตร เป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำและช่วยบรรเทาน้ำท่วมแล้ว ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจของราษฎรในบริเวณใกล้เคียงด้วย นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้
และทั้งหมดคือข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้ ผมวีรศักดิ์ขอบเขต สวัสดีครับ